หวังแค่ว่าจะไม่โดนยิงก็พอ เป็นแม็ก2อัน
เฮ้ยสกาได้อยู่นะเพื่อน
เพื่อนมันเกิดแล้ว
สกา สกาได้เล่นอยู่นะ แรงชิบหายเลยสัตว์สกา
เล่นปืนอยู่เดียว
มาดีกัน
กลัวเพื่อนมันอยู่
ก็เห็นภาพนี้เขาตกใจมากเลย ต่อสู้กับการโจมตีของหลานชายทุกแบบ เขาตัดสินใจใช้เครื่องบินควบคุมระยะไกล เพื่อเฝ้าติดตามทุกกิจกรรมของหลาน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
กลัวเพื่อนไม่เจอ
จู่ๆเขาก็จาม เครื่องบินเสียการควบคุมและชนเข้ากับแซลลี่เธอถูกชนที่ศีรษะจน
มันตายด้วยมันก็ต้องเกิดที่เดียวกับมัน
ใช่วันพีเกิดมามึงเนี่ย
รู้สึกเวียนหัวมากในที่สุดเธอก็ได้รู้ว่าพ่อของเธอมีอะไรผิดปกติ
เกิดแล้วบอกนะเดี๋ยว
เธอเลยซื้อเครื่องตัวฉุกเฉินให้คุณพ่อบรูโน่พ่อ
โอ้ยรถไฟไหม้เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไปกูเดินที่นะ
โอ้ยรถไฟไหม้เร็วมากเพื่อน
มึงใจกูเดินที่นะกูรู้เพื่อน
เดี๋ยวมันจะล้อมกูเพื่อน
รถไฟไหม้แล้วเหรอ
เฮีย เดี๋ยวรถไฟไหม้ระเบิดแล้ว
อุ้ยเหี้ยชันด้า13อันในสัตว์
เดี๋ยวมันอ้อมกูเดี๋ยว
ทำไงอะเพื่อน
สายเดี๋ยวมันกูอยู่ข้างบนแล้ว มาเร็วเพื่อน
อยู่ บนไหนวะ
ข้างบนกลางเลยมันเกิดแล้วบอกเดี๋ยวตีนะ มันจะมาขึ้นมายิงกูแต่กูเล่นได้มุมเปรียบได้เปรียบอยู่
กำลังดิด ตรงกลางตรงไหนวะ
ตรงกลางที่ว่าเราดิสตรงกลางแล้วมันจะเกิดข้างบนน่ะ
อ่า
เออนั่นแหละกูอยู่ข้างบนหินแถวนั้น เดี๋ยวกูบอกจุด
มันก็จะอ้อมมึงแล้วมึงก็จะตายไงเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่โง่ขนาดนั้นเลยวะ
มันกำลังขึ้นมันกำลังจะเข้าป่า
มาเพื่อน M46 มาเล่นกับมึงแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ลงรถแม่งรถระเบิดแล้ว damage โดนด้วยเหี้ย
งั้นแสดงว่าชนคนก็ตายดิทั้งนั้นนะ
อาจจะมีส่วน เกิดเราบอกนะ
มีแคนอยู่แล้วนี่
ได้ได้ได้ ยิงกูใหญ่เลยดิเว้ย
โอ้ยเหี้ยเกิดโคตรไกลเลยสัส
เมื่อกี้เพื่อนมันขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าอยู่ ต้นไม้เดียวกันเปล่า
กำลังวิ่งแป๊บนึง
น่าจะไม่อ้อมน่าจะอยู่ต้นเดียวกันมีส่วน
ต้นไหนมากดิ
ต้นนี้เลยนะ ต้นทางขึ้นเนี่ยเพื่อนมันน่าจะพลาดอะน่าจะพลาดไอ้นี่มาแล้ว เอออยู่ที่ต้นเดียวกันเลยเดี๋ยว
กำลังวิ่งไป
กูบอกเลยมึงเจ็บอะกูกระสุนกูเยอะอยู่อะ ไม่รู้มันให้พวกมาดิสไปคนหนึ่งแล้วมันเกิดข้างหลังกูวะ
มันมีสองคนไม่ใช่เหรอ
ใช่นะ เฮ้ยยังอยู่ปะเฮ้ยดิสไปหนึ่งแล้ววะ
ดิดไปตรงดิดไปหนึ่ง
เอาดีวะมันไปลงห้องอื่นแล้วกลับมาแน่เลยวะ
ต้นไหนมาร์กใหม่ดิไก่
ต้นนี้เลยต้นแรกเลยเพื่อนต้นติดทางลงเลยเพื่อน
ต้นเล็กๆกันเหรอ
เออต้นเล็กอะ เดี๋ยวกูมาก่อน
เฮ้ยมันลงใช่ปะ สามตัวไอ้ไก่วิ่งแล้ววิ่งขึ้นแล้วไก่วิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นฝั่งนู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 ้น
ขึ้นแล้วเหรอขึ้นไหน
ไอ้เหี้ยไอ้มาร์คไม่ติดไอ้สัตว์ฝั่งนู้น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 
เก็บเดียว
มันจะถึงแล้วมันคิดหินละ
ที่ไหน
หินนี่แหละหินข้างหน้าเนี่ยหินกู mark เนี่ย หินไกลๆนู่นน่ะ
โอเคเพื่อนกูวิ่งถอยนะ
แม่งถอยก็ได้บวกเลย
โอเค
แดง
ฝั่งกูไม่มีใช่ไหมฝั่งพุ่มเนี่ย
ไม่มีเห็นตัวเดียว อีกตัวนึงน่าจะดิดไปละ
มันอยู่หินเล็กเปล่า
เหี้ย หินใหญ่ละหินใหญ่ละหินใหญ่ละ
โอเคโอเค
หินหน้ากูเนี่ยก็นี่กำลัง แป๊บนึงนะ
หินไหนวะหิน
<coughs> เนี่ยหิน
หน้ากูปะ
ใหญ่หินนี่หินนี่หิน
หินล่างสุดเหรอ
ไม่หินข้างบนหินไอ้เหี้ย mark ไม่ติดไอ้สัส
อ๋อกูเจอแล้ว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 หินสองหินสองเดียว
หินหน้ากูเหรอ
อยู่หินสองเออหินอันที่สองนะแต่ไม่ได้มองมันไม่ได้มองมึง
เออเห็นแล้ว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  มองกูเห็นกูเห็น
เดี๋ยวกูชิดแล้วกันช่วย ระวังนะ หน้ากูเดียว
ถ้าวิ่งหมดวะไปไหนวะ
ไหนวะ
ข้างล่าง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 
โอ้โหเหี้ย หน้ามึงมันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น
ข้างล่างข้างล่าง
โผล่เลยโผล่เลย ไอ้เหี้ย มันอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนอ้อมอ้อมซ้ายได้นะ อ้อมซ้ายได้ตัวเดียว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 
สองตัวเหรอสองตัวเหรอ
กระโดดขึ้นหิน หน้ามึงเจอ ข้างบนมาแล้วหน้ามึง สวย
คืออะไรมันสะดาเหรอ
มันสนามมันสนามไอ้เหี้ย แล้วไอ้เหี้ยนั่นเป็นเหี้ยดิดหลุดอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วไก่หายมาแล้วยัง
กูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูลงแล้ว
มึงเกิดข้างหลังมันมึงเกิดข้างหลังมันพอดีเลย
โอเค โอ้ยไปซันอยู่มาน่าจะชนะอยู่ ไอเดียวเอ็มเอ้ยเดี๋ยวกูวิ่งขึ้นไปหาเออสวยสวยสวยเดี๋ยวช่วยกูเดี๋ยวช่วยกู
ตายหนึ่ง
เฮ้ยมันเอาสกามาพอดี
น่าจะได้มั้งน่าจะได้อยู่เลย
มันหมดก่อนกูแน่ๆ
รับตีก่อนได้ไหม รับตีก่อนไหมรับตีก่อนรับตีก่อน
โอเค
ได้ใช่ไหม
กูได้สัตว์หมดก่อนกูแน่ๆไอ้เฮียมึงลงก่อนกู
โอ้ยมันหมอมันไม่มียาไก่สิ่งนี้
กูก็ไม่มีเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้เปล่าวะ
ใช่เพื่อนไอ้สามอีกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนมันดิ เดี๋ยวเอาปืนไปเดี๋ยวกู มันเอาสกามาเล่นเดี๋ยว กูขอ M16 เพื่อน
ไม่ลงมาแล้วป่ะ
M16 มึงมีกระสุนทิ้งกระสุนให้กูได้ปะหรือว่าทิ้งได้
ก็อยู่ครบกระสุนก็อยู่ครบนี่กูไม่ได้เอา
นี่เอาไปเอาไป
ไม่อยากเก็บกูไม่ได้เก็บอะไรของมึงเลยเอาง่ายๆ
เออ กูยาหมดที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอเอา
มีเวเดตมีเวเดตปะ
ไม่มีอ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ย เอายาครับปะล่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วสาม
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเกิดไหนวะ อ๋อนี่เกิดฝั่งนี้เกิดฝั่งนี้ ไปเกิดฝั่งตรงกลางอ่ะ
เออ มึงวิ่งมันว่าวิ่งถึงไหมมึงว่า
เดี๋ยว
แล้วเพื่อนมันนะ ที่เดียวกันปะเนี่ยไปข้างล่าง
ไม่ที่ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
กูเห็นมันแล้ว
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้เฮ้ยขึ้นดิ
กำลังวิ่งขึ้นมาเดี๋ยว
ไม่ถึงว่ะ ถึงว่ะ วิ่งหินล่างหน้ากู
ใช่ถึงหินล่างหน้ากูเหมือนกัน หมดละโปรเทคหมดละหินล่างหินเล็กแรก
ยาเหลือน้อยเนี่ยไก่
ได้ปะล่ะหรือมึงจะไปก่อนนะ
ไปเล่นก่อน
เราก็ไม่ดันอะ มันเห็นขากูยังจะยิงขากู
ยิงแล้วเหรอ
อย่าง ทำไมกูต้องดันนะเพราะกูได้เปรียบทำไมกูต้องดันนะ ของก็อยู่ที่กูมึงก็เข้ามาดิสัส ตอนนี้พี่90ว่ะ ระวังเพื่อนมันอยู่หินหน้ามึงอะ
ไป
โอเคพาอ้อมมาตรงนู้นนะ มัน กูเข้านะเลย เจ็บ
ยิงไหน ยิงไหน
ตัวจะแค่ตายละ จะตาย
ไม่เห็น
นี่ปืนมันโง่ไปหน่อยนะ ไม่มีเบนเดดบ้างเลยเหรอเนี่ย
ใบสั่นหน่อยเฮีย
โดนกูเมื่อกี้มึงเอาลงมาเล่นบ้าง มีเบนเดดป่ะเดี๋ยว
ไม่มีเอายาครับไปเลยเดี๋ยวกูไปเก็บตู้ไอ้ตัวนั้นเล่นอะไร
เล่นพี90ไง
เดี๋ยวไปเก็บตู้ก่อน
เฮ้ยเรายาครับอันหนึ่งกูจะต้องใช้เลยนะ
เอานี่ไปได้แก
มันตีสองอันนะ
นันติมันเมื่อกี้อะไร
โอเคครับ
ไม่สกาได้เล่นอยู่เนี่ย
สกาสีกากมึงได้เอาสกาสีลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ลงอ่ะ
หมายถึงที่นู่นเด็
ไม่ได้ลงสกากาก
สกากากอยู่นู่นกากเหรออยู่นี่ดีเหรอ
สกากากทุกอย่างเลยเพื่อนสกายิงไม่
แต่ยิงไม่ได้
ยิงมันยิงได้เว้ยแต่มึงเข้าใจว่ามันไม่แรงอ่ะอยู่นั่นอ่ะมันปืนมันไม่แรงอ่ะ
ให้มันลงมาอีก
ลงมาอีกลงมาอีกลงมา ปืนมันไม่แรงอ่ะ โว้ยไปทำสังฆทานใส่ครับ
สองตัวเพื่อนมันเอากูแล้วเพื่อน
ไหวอยู่ได้เพื่อน
ได้อะไม่ได้แย่
โต้กันนะเนี่ย
ตัวไหนน่าจะวิ่งมาถึงแค่กลางทางหรือเปล่า
ได้ยังมากินบ่ป่ะ ได้ป่ะได้ยังมากินบ่ คือบ่สื่อมากินไหน
เขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้
ก็ไปอันนี้กัน ไป
ตายหนึ่ง
ไอ้อันนี้ตลาดนี้ หืม
ตายสอง
เฮ้ยเอาเรื่องปืนอะไรวะ
M4 กับ M16
เริ่มตัดของดีๆมาเล่นกันแล้วเว้ย
มันก็ไอ้น้องมันกองมันเกอร์มันเผื่อกูด้วยเพื่อน
ยาด้วยไหม
ยาด้วยเพื่อน
บังเกอร์อยู่กู4 อันนะเฮ้ย
นี่มันไม่กองมันเกอร์มันไม่เห็นนี่ว่ากูอยู่ตรงนั้นเลยนะ
อยู่นี่มันไม่บวกเยอะกว่าอยู่นั่นเหรอ
ไม่เห็นเต็มแม็กลอยเลยไม่ยิงนะฮะ
มันไม่เปิดมึงเลยเพื่อน
มันไม่คิดจะเปิดกูเลยเพื่อน แล้วเอ้ากูใส่สีแม็กร้อยแล้วทำไม เอา M16 กระสุนจะพังไอ้ปืนจะพังเดี๋ยวต้องเทรนก่อนนี้ อันนี้แม็ก30
มาตาดะดีป่าวะอยากลองมาตาดะวะ
เอามาดิ